แม่คะ รบกวนแม่ยกเท้าหน่อยได้ไหมคะ
ยกเยอะอะไรกัน ไม่เห็นเหรอว่าฉันนั่งอยู่เนี่ยไปไป
ค่ะแม่
หยุดก่อน
ค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวฉันจะออกไปเล่นไพ่เอาเงินมาให้ฉันหน่อย
แม่คะ เมื่อวานหนูเพิ่งเอาเงินให้แม่ไปห้าพันไม่ใช่เหรอคะ
ถุยแค่ห้าพันนะนะ ยังจะมีหน้ามาถามอีก ฉันเสียไพ่ไปตั้งนานแล้ว อ๋อ เมื่อสองวันก่อนน่ะฉันเห็นลูกชายฉันน่ะให้แกไปห้าพันไม่ใช่เหรอ เอามาเลย เอามา
แม่คะ หนูท้องอยู่นะคะ พี่กุ้ยเอาเงินให้หนูไปซื้อของบำรุงให้เด็กแล้วก็ฝากท้องค่ะแม่
ท้องแล้วไง ยังไม่รู้เลยว่าลูกในท้องเนี่ยมันเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
แม่คะ แม่พูดอะไรของแม่ ไม่ว่าเด็กในท้องจะเป็นลูกผู้ชายหรือว่าลูกผู้หญิง ยังไงก็ต้องเรียกคุณแม่ว่าย่าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ เด็กในท้องเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น
ผู้หญิงแล้วไง ผู้หญิงก็ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้
อ้าวคุณออยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ถ้าฉันไม่มาฉันคงไม่รู้ว่าน้องสาวฉันอยู่บ้านนี้ ต้องโดนอะไรบ้าง
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย น้องสาวคุณแต่งเข้าบ้านฉัน ก็ต้องมาดูแลพวกฉันอยู่แล้วสิ
ความหมายของคุณก็คือน้องสาวฉันแต่งเข้าบ้านคุณแล้วต้องมาดูแลพวกคุณอย่างเงี้ยเหรอ
พี่คะ อย่าโมโหไปเลยนะคะ
อุ้ยนี่มันหมายความว่ายังไง
แม่
คุย วันนี้คุยต้องเป็นพยานให้แม่นะ นี่มันเป็นญาติแบบไหนกันเนี่ย
ผม
ปุย ไหนเธอรับปากกับพี่ ว่าเธอจะทำให้น้องสาวพี่มีชีวิตที่ดีแล้วแบบเนี้ยเหรอที่เขาเรียกชีวิตที่ดี
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณไม่ดูก่อนเหรอ ว่าที่นี่มันบ้านของใคร
แม่ นี่แม่พูดน้อยๆหน่อยได้ไหม
คือแม่
เชอ พี่ขอโทษพี่ตาบอดเองที่ให้น้องมาอยู่ที่นี่
พี่
ไปกลับบ้านกับพี่
นี่มันหมายความว่าอย่างไง แกลองก้าวออกไปก้าวเดียวดูสิ
แม่ แม่อยู่พูดได้แล้ว พี่อ้อย ผมขอโทษ ผมผิดเองที่ไม่ใส่ใจเชอ ทำให้พวกพี่ขาดความเชื่อมั่นในตัวผม ผมผิดเองที่ไม่ดูแลเชอดีๆ
ลูกแม่ ลูกทำอะไรของลูกเนี่ยรีบลุกขึ้นมาเลยนะ
แม่ ผมทำงานหาเงินอยู่ข้างนอก ก็อยากให้ฐานะบ้านเราดีขึ้น ผมไม่อยากให้แม่กับเชอต้องมาทะเลาะกันเรื่องเงิน เวลาอยากซื้อเสื้อผ้าดีๆที่ชอบ ก็ต้องคิดแล้วคิดอีก ผมไม่อยากให้คนอื่นเขามองว่า เชอเขามาอยู่กับเราแล้วต้องใช้ชีวิตอย่างลำบาก แม่ แม่เลี้ยงผมมาจนโต แม่ต้องลำบากมากแค่ไหน ในใจลูกคนนี้รู้ดี เพราะแบบนี้ ผมจึงยอมแม่ทุกอย่างตามใจแม่หมด แต่ว่าแม่ เชอเขาเป็นภรรยาผมนะ เขาคนเดียวที่จะอยู่กับผมจนแก่เฒ่า แม่ทำแบบนี้กับเขาได้ยังไง
ลูกแม่
ที่รัก ผมขอโทษนะที่ทำให้คุณต้องลำบากใจ พี่อ้อย เชอเขาเป็นแก้วตาดวงใจของครอบครัวพี่ พวกพี่ต่างก็รักเอ็นดูเขา ตั้งแต่แต่งเข้ามาบ้านผม เชอก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น พี่อ้อยครับ พี่สบายใจได้เลยนะครับ ต่อจากนี้ไปผมจะดูแลและเอาใจใส่เชอให้มากกว่านี้ ถ้าผมยังทำให้เชอต้องลำบากใจแม้แต่นิดเดียว พี่จะตีจะด่าผมผมจะไม่ว่าอะไรพี่สักคำ
เชอ
ค่ะพี่
เส้นทางชีวิตเป็นของน้อง น้องเลือกเอง พี่เคารพการตัดสินใจของน้องนะ
พี่คะ พี่กุ้ยเขาดีกับหนูจริงๆค่ะ
พอแล้ว พี่รู้แล้ว แต่ฉันจะบอกพวกคุณว่า ถ้าวันหนึ่งพวกคุณน่ะรู้สึกรำคาญน้องสาวฉัน อย่าด่า อย่าว่าหรือตะโกนใส่เขา และห้ามทำร้ายเขาโดยเด็ดขาด คุณโทรหาฉัน ฉันจะมารับเขากลับบ้านเอง โดยเฉพาะคุณ กุ้ย อย่าทำให้น้องสาวของฉัน ต้องเสียใจ
พี่อ้อยครับ พี่สบายใจได้เลยครับ ผมจะดูแลเชอเป็นอย่างดี
เชอ แม่ขอโทษนะลูก
ค่ะแม่